สวัสดีเด้อจ้ะเอ้ย Tutaphafan จ้ะอยู่สวนหลังเหือนค่ะมาคลิปนี้เอ้ยได้พานั่งตากแดด นั่งตากแดดฟังเสียงพี่นกร้องเพลงให้ฟังนำเนาะจ้ะเนาะมาค่ะ <coughs> ข้างบ้านเอยนี่เพิ่นเลี้ยงนกพิราบค่ะ นกพิราบที่ว่าสื่อสารนั่น คือคนสมัยก่อนน่ะนะคะที่ว่าอยู่เห็นอยู่นำหนังที่เพิ่นเอาอัน อันอันแต่สันเอกสารบ่ผูกใส่นำอันขาเพิ่นน่ะค่ะแล้วเพิ่นก็ เฮอบินไปส่งน่ะค่ะเพิ่นนกสื่อสารค่ะเนาะนกไปรษณีย์ไป เห็นเอ้ยก็บ่รู้จักดอกค่ะเพิ่นมาอันเพิ่นมาหาอันนกเพิ่น ว่านกเพิ่นเหี้ย <coughs> นกเพิ่นบินบินออกไปจากอัน หม้องที่เพิ่นเคยอยู่ พอดีเอ้ยแล้วมานั่งอยู่นำสวนอยู่อัน อันนี้เว้าย้อนหลังไปเด้อจ้ะเด้อบ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวนี้มันย้อนไปหลายเดือนแล้วล่ะค่ะ เอ้ยเหมือนเป็นหน้าร้อนเอ้ยแล้วมานั่งอยู่นำสวนอยู่เพิ่นเลยมาถามเอ้ยเพิ่นบ่รู้จักว่าเอ้ยก็ เอ้ยก็เลยบอกว่าอันซั้นเห็นมันบินอัน จับยามมองอันที่อันอันกล้องไฟอยู่เดะล่ะตอนที่อันนั้นว่าเอ้ยก็บอกเพิ่นซินี่บ่ เพิ่นว่ามันเพิ่นมันบ่เคยบินออกไปจักเทื่อนะเฮาเอ้ยก็เพิ่นบ่บ่เข้าใจที่เพิ่นว่าเนาะเอ้ามันเป็นแต่คือบ่เคยบินออกไปว่ะ มันเป็นนกสื่อสารซั้นเลี้ยงเธออัน คือเพิ่นสิมีการประมูลกันสิเนี่ยค่ะว่ามันโตแล้วเท่าเหลอสินี่เพิ่นอันถ้าถ้านกคือว่าไปส่ง หม้องนี้ไปบินไปฮอดหม้องนั้นแล้วมันนกกลับมาอีกมัน แสดงว่านกก็ เข้าใจเนาะเอ้ยก็บ่รู้จักเด้อค่ะว่ามันเป็นซิเหรอแต่เพิ่นใช้ให้ฟังแบบนี้ที่เอ้ยเอ้ยที่ตามที่เอ้ยเข้าใจ โอ้ว่ะ วันนี้เลย <coughs> มื้อต่อมาเพิ่นเลยมาบอกว่าเห็นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่ามันบินคืนมาคือเก่า เพิ่นเลยคุยให้ฟังว่าเพิ่นเลี้ยงนกอัน นกอันไปรษณีย์เนาะค่ะเนาะเอ้ยเอ้ยเอิ้นเอ้ยตุ๊กตาเอิ้นนกไปรษณีย์บ่เนาะค่ะเนาะแบบสมัยอันที่อัน เคยเห็นแต่นำหนังไปเอ้ยก็ได้เอ้ยโอ้ว่าเพิ่นก็เอ้ยก็ว่าเอ้าเพิ่นเลี้ยงนกอันนี้นกอันนี้มันคือบ่บินไปกันเลยมันบิน บินแต่อันมองที่วันมองเพิ่นอยู่นำสวนแล้วก็บินขึ้นมองอันที่อัน หลังเรือนหลังคาเพิ่นว่าเอ้ยก็มันก็อยู่ไกลกันอยู่เด้ค่ะเรือนเอ้ยก็ได้กับเรือนเพิ่นนี่เรือนเพื่อนบ้านน่ะ ก็เอ้ยก็สังเกตอยู่เด้อค่ะแล้วก็เห็นมันมันเป็นนกสีขาวๆดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยบินออกมีแต่มื้อนั้นน่ะที่เพิ่นมาถามเอ้ยน่ะเอ้ยเลยโอ้เอ้ยเลยโอ้ วันนี้เฮาเข้าเจอแล้วว่ามันเออสมพอมันบ่บินไปก็เลยว่ะ อันนี้มื้อนี้พอดีเอ้ยมานั่งแล้วเอ้ยเห็นเพิ่นบินขึ้นบินลงอยู่นำอัน อันสวนหลังเรือนเพิ่นหลังคาเรือนเพิ่นเอ้ยเลยเล่าให้ฟัง มันก็แปลกๆดีเนาะค่ะเนาะมันก็ถ้าพูดหรือยินอันเลี้ยงนกอันแบบนี้ก็ มันก็เป็นอีกอาชีพอีกแบบหนึ่งแม่นบ่แต่เฮาวันเอ้ยเพิ่นบ่รู้จักว่าเพิ่นเอาไปเพิ่นเฮ็ดสิเหลอสินะคะเพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงตั้งแต่ อันก็เห็นเพิ่นใส่ให้ฟังตั้งแต่แม่พ่อมีไข่มีแต่เพิ่นก็เลี้ยงฟักของเพิ่นมันมีหลายโตอยู่นะคะนำเฮือนเพิ่นน่ะเอ้ยก็เลยบอกโอ้ฉันก็บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะบัดนี้ฉันรู้จักแล้วถ้าอันนั้นก็คือนกโต <laughs> แต่เพิ่นก็บ่ได้บินมาทางเฮือนเอ้ยดอกค่ะ เอ้ยก็เลยอัน เอ้ยเห็นอยู่เอ้ยก็เลยใส่ให้ฟังอันนี้ส่วนมากเพิ่นก็บ่ออกไปก็เลย แต่ว่านกพวกนี้ก็เป็นราคาสูงเด้ค่ะเห็นเพิ่นใส่ให้ฟังนี่ราคาแพง ถ้าว่านกกันเทรนได้ดีเพิ่นก็คนก็จ่ายหลายตังค์เพิ่นบอกเอ้ยก็เลยบอกโอ้มันก็เป็นอาชีพอีกแบบหนึ่งว่ะแม่นบ่เอาอันนี้ก็พานั่งตากแดดนำเนาะคุยอันรอบข้างให้ฟังนำเนาะจ้ะเนาะม่วนๆเด้จ้ะแบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan นี่ก็แบบม่วนๆแบบสบายๆเด้อเอาค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า